สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาเช็คกันดีกว่าค่ะว่าเส้นทางอาชีพแบบไหนที่จิตวิญญาณของเรากำลังเรียกร้องอยู่ งานที่ทำแล้วใจฟูพลังมาเต็ม งานแบบนี้แหละที่ใช่เลย คำถามของเราก็คือเส้นทางอาชีพที่สอดคล้องกับพลังงานจิตวิญญาณของคุณ เรามาดูตัวตนทางจิตวิญญาณของคุณกันก่อนนะคะ The High Priestess King of Cups สองใบนี้รวมกันบอกเล่าเรื่องราวทางตัวตนจิตวิญญาณของคุณที่ลึกซึ้งสงบนิ่งแล้วก็เปี่ยมไปด้วยสติปัญญาภายในอย่างชัดเจนมากเลยค่ะ The High Priestess เป็นตัวแทนพลังงานของผู้รู้ที่ไม่ได้มาจากโลกภายนอก แต่เกิดจากการฟังเสียงภายในเป็นจิตสำนึกระดับสูง และการเชื่อมโยงกับจักรวาล สะท้อนถึงสัญชาตญาณที่แม่นยำ พลังงานเฟมินีนที่ลึกลับ และความสามารถในการรับรู้ในสิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็น บอกได้ว่าคุณคือผู้มีพรสวรรค์ในการเชื่อมต่อกับโลกวิญญาณ เหมาะกับอาชีพที่เกี่ยวกับการให้คำแนะนำ การเยียวยา หรือการใช้พลังงานลี้ลับ แล้ว King of Cups เป็นพลังของผู้นำด้านอารมณ์ ผู้ที่มีจิตใจมั่นคง เข้าอกเข้าใจผู้อื่นอย่างลึกซึ้ง มีความเห็นอกเห็นใจ ควบคุมอารมณ์ได้ดี ไม่ปล่อยให้จิตใจหวั่นไหวแม้จะเผชิญเผชิญกับคลื่นลมพายุขนาดไหนก็ตาม ผู้นำประเภทนี้มักจะเป็นเอ่อ healer หรือ mentor ที่ดูแลจิตใจผู้อื่น เป็นนักบำบัด นักให้คำปรึกษา เป็นโค้ชทางจิตวิญญาณก็ได้ค่ะ คุณคือผู้มีสายสัมพันธ์ลึกซึ้งกับจิตใต้สำนึกและอารมณ์ของมนุษย์ มีความเข้าใจโลกในมุมที่คนทั่วไปอาจจะไม่ได้เข้าใจได้ง่ายๆ เหมาะมากที่จะเป็นผู้ให้แสงสว่างและความสงบกับคนที่หลงทางในจิตใจของตัวเองค่ะ ทีนี้เราก็จะมาดูกันต่อว่าแล้วจุดแข็งพิเศษของคุณอะคืออะไร สิบถ้วย สองดาบ สิบถ้วย สองดาบ สิบถ้วยเป็นพลังแห่งความสมดุลทางอารมณ์ จากสองใบนี้คือจุดแข็งที่น่าสนใจมากค่ะ เพราะเป็นพลังงานแบบอ่อนโยนแต่ทรงพลัง มีความสงบแต่ก็ตัดสินใจได้อย่างเฉียบคม สิบถ้วยที่บอกว่าเป็นพลังแห่งความสมดุลทางอารมณ์ ความรัก ความสุขในครอบครัว และการเชื่อมต่อกับผู้อื่น จุดแข็งของคุณก็คือคุณสามารถเข้าใจและก็สัมผัสความสุขของผู้อื่น มองเห็นภาพรวมของความรัก ความสงบ และการอยู่ร่วมกัน คุณสามารถสร้างพลังแห่งความหวัง ความเป็นครอบครัวหรือความอบอุ่นให้กับผู้คนได้ค่ะ เหมือนเป็นแสงสว่างที่ปลอบโยนจิตใจผู้คน แต่แล้วสองดาบอ่ะคือพลังของการนิ่ง เพื่อรอการตัดสินใจอย่างมีสติ แสดงว่าคุณมีพลังในการประมวลผลแล้วก็กลั่นกรองกลั่นกรองข้อมูลที่เป็นกลางก่อนที่จะตัดสินอะไร ไม่ตัดสินใครง่ายๆ มีสัญชาตญาณในการฟังอย่างลึกซึ้ง อันนี้คือจุดแข็งที่หาได้ยากเลยนะคะ โดยเฉพาะในสายงานจิตวิญญาณ เพราะมันหมายถึงผู้ที่รักษาพื้นที่ปลอดภัยที่ทำให้ผู้อื่นอ่ะ กล้าที่จะเปิดใจ คุณมีพลังแห่งความรักที่เต็มเปี่ยม มีความสงบนิ่ง สมดุล เหมือนผู้ที่เข้าใจทั้งด้านสว่างและด้านมืดของชีวิต จึงทำให้สามารถประคับประคองอารมณ์ที่ซับซ้อนของผู้อื่นได้ดีเลยล่ะค่ะ ทีนี้กับคำถามของเราที่ว่าเส้นทางอาชีพที่เหมาะกับพลังจิตวิญญาณของคุณคืออะไร สองไม้เท้าแปดเหรียญ แสดงให้เห็นชัดว่าคุณอ่ะเกิดมาเพื่อสร้างบางสิ่งอย่างตั้งใจ จากแรงบันดาลใจภายใน แล้วก็ค่อยๆขัดเกลาจนกลายเป็นความเชี่ยวชาญที่ทรงพลังแล้วก็มั่นคง สองไม้เท้าเป็นไพ่ของการมองไปยังโลกกว้าง การวางแผนชีวิตจากแรงบันดาลใจหรือการเลือกเส้นทางที่ไม่ธรรมดา คือหมายถึงคนที่มีความฝันมีวิสัยทัศน์ แล้วก็ไม่จำกัดกรอบของตัวเองไว้ในอยู่แค่ในกรอบเดิมๆ เหมาะกับงานที่จะที่มีความอิสระ เป็นงานอิสระ งานออนไลน์ ธุรกิจส่วนตัวหรือ หรืองานที่มีการเดินทางบ่อยๆ งานที่เชื่อมโยงผู้คนแม้จะต่างภาษาต่างชาติต่างวัฒนธรรมต่างความคิด แล้วแปดเหรียญที่เป็นไพ่ของนักฝึกฝน เป็นคนที่อุทิศตนทำอย่างต่อเนื่องเพื่อความเชี่ยวชาญ มีเส้นทางอาชีพที่ต้องอาศัยความใส่ใจในรายละเอียด แล้วก็จะอาจจะต้องเรียนรู้ไปเรื่อยๆ เหมาะกับงานแนวโค้ชครู นักบำบัด นักเขียน content creator หรือ หรือผู้ที่ต้องใช้ความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านค่ะ คุณเหมาะกับเส้นทางที่คุณได้เลือกทางของตัวเอง ฝึกฝนจนเกิดเป็นความเชี่ยวชาญ อาชีพที่ดีสำหรับคุณควรจะให้ทั้งอิสระและความลึกซึ้ง เช่นมันอาจจะเป็นงานด้านจิตวิญญาณ งานให้คำปรึกษา งานผลิตคอนเทนต์ที่ที่มีคุณค่า หรือการสร้างหลักสูตรหรือพื้นที่เยียวยาผู้คนค่ะ แล้วก็จากเส้นทางอาชีพนี้ เรามาดูกันว่าแล้วคุณจะสามารถพัฒนาหรือก้าวเข้าไปในเส้นทางนั้นได้ยังไงนะคะ สี่ดาบ คิงถือไม้เท้า สี่ดาบและราชาถือไม้เท้าเป็นคำแนะนำของจักรวาลที่ทรงพลังมากเลยค่ะ เหมือนมาเตือนว่าพลังที่แท้จริงของคุณจะเบ่งบานได้เต็มที่ก็ต่อเมื่อคุณกล้าหยุดพักเพื่อฟังเสียงภายใน คือบางคนอาจจะเป็นคนบ้างานหรือหรือเคร่งเครียดกับตัวเองว่าจะต้องทำต้องทำคือมันจะมีเสียงภายในที่มาบอกให้คุณลุกขึ้นมาทำบางอย่าง แต่ว่ามันกลายเป็นการกดดันตัวเอง สี่ดาบมันก็จะเป็นไพ่ของการพักฟื้นเยียวยา ให้ให้ถอยตัวเองออกมาจากความวุ่นวายเพื่อให้หัวใจอะกลับมาเข้มแข็งแข็งแรงอีกครั้ง คือจักรวาลกำลังบอกว่าอย่าผลักดันตัวเองเกินไป การอยู่เงียบๆกับตัวเองบ้างก็จะเป็นการเติมพลังที่แท้จริงค่ะ แนะนำให้ฝึกสมาธิเขียนไดอารี่หรือหาความสงบทางธรรมชาติ เพื่อที่คุณจะได้ฟังเสียงจักรวาลได้ชัดเจนขึ้นค่ะ แล้วราชาถือไม้เท้า ก็เป็นพลังของผู้นำทางด้านจิตวิญญาณเลยค่ะ คือเต็มไปด้วยแรงบันดาลใจ วิสัยทัศน์ และความกล้าที่จะขับเคลื่อนผู้คน แสดงว่าคุณมีศักยภาพที่จะลุกขึ้นมานำ มีศักยภาพที่จะจุดไฟให้คนอื่น แต่ใดๆก็คือคุณจะต้องพักฟื้นพลังของคุณก่อนนะคะ แนวทางอาชีพของการเป็นโค้ชครูสายพลังงาน ช่วยดึงสติหรือแนะแนวจิตวิญญาณ หรือแม้แต่เป็นนักสร้างแรงบันดาลใจผ่านคอนเทนต์หรือการทำเวิร์กช็อปค่ะ คือเพื่อที่จะไปให้ถึงจุดที่คุณจะเป็นราชาถือไม้เท้าอ่ะ ผู้ที่เต็มไปด้วยพลังในการเปลี่ยนแปลงชีวิตผู้อื่นอ่ะ คุณจะต้องให้เวลาในการเยียวยาตัวเอง พักผ่อน เพื่อเชื่อมต่อกับตัวตนภายใน แล้วทีนี้พลังไฟในตัวคุณก็จะค่อยๆลุกโชนขึ้นอย่างมั่นคง แล้วก็จะทำให้คุณไม่หมดแรงไปซะก่อนค่ะ และสุดท้ายเราจะให้จักรวาลแนะนำเรากันอีกสักนิดนะคะ ว้าว The Hermit Page of Cup ตรงนี้จักรวาลอยากบอกคุณว่า จงเปิดใจไว้เสมอนะคะ เส้นทางอาจจะยังไม่ชัดเจน แม้ว่าคนอื่นจะยังไม่เข้าใจ เพราะว่าเส้นทางของคุณคือเส้นทางของนักเยียวยาที่มาจากหัวใจอันบริสุทธิ์ มีความเข้าใจในโลกภายในอย่างแท้จริง Page of Cup เป็นตัวแทนของหัวใจที่อ่อนโยน ความคิดสร้างสรรค์ แล้วก็การเปิดรับสิ่งใหม่ๆด้วยความไร้เดียงสา จักรวาลกำลังบอกคุณว่า อย่าปิดกั้น อย่ากลัวที่จะฝัน หรือลองทำอะไรที่มันแปลกแตกต่างจากที่ตัวเองเคยทำ มันอาจจะเป็นอะไรที่คุณไม่เคยทำมาก่อน ความเป็นนักสร้างสายจิตวิญญาณของคุณน่ะ ต้องการความสดใสแบบเด็กๆค่ะ คือผสมผสานกับความรู้ลึกแบบผู้รู้ผู้ตื่น คือเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานค่ะ แล้วทีเนี้ย The Hermit อ่ะ ก็มาบอกให้คุณค้นหาความหมายของชีวิตในความเงียบ คือให้คุณหมั่นอยู่กับตัวเอง ฝึกสมาธิ พัฒนาปัญญาจากภายใน การฝึกสมาธิ เอ่อเดียเพิ่งได้ยินจาก พระ องค์หนึ่งท่านหนึ่งที่บอกว่าฝึกสมาธิอ่ะมันมันอยู่ท่าไหนก็ได้คุณไม่จำเป็นต้องนั่งขัดสมาธิเพราะว่าสมาธิอยู่ที่ลมหายใจไม่ใช่ที่ขา การมีสมาธิ คือการ อยู่กับลมหายใจเข้าและออกและรู้ตัวค่ะแค่นั้น เส้นทางของคุณ ใน การดำเนินชีวิตเนี่ย แม้แต่เส้นทางทางจิตวิญญาณที่เราได้อ่านมาทั้งหมด คือคุณ ไม่จำเป็นจะต้องโด่งดังหรือว่าไปเร่งรีบทำอะไรค่ะ แต่เมื่อคือคุณน่ะยืนอยู่บนแสงแห่งความจริงของตัวเอง คนที่ต้องการแสงของคุณก็จะหาคุณเจอเองค่ะ จงอย่าละทิ้งความฝันความไร้เดียงสาของตัวเองความคิดสร้างสรรค์ความรักแล้วหาเวลาเงียบๆให้ตัวเองบ้างนั่นคือสิ่งที่จักรวาลจะทำงานผ่านคุณเพื่อปลอบประโลมคนอีกมากมายค่ะ โอเคค่ะ วันนี้น่าจะครบถ้วนแล้ว ถ้าวันนี้มีข้อความไหนจากไพ่ที่โดนใจคุณสุดๆแชร์ไว้ในคอมเมนต์ได้เลยค่ะเผื่อเป็นพลังงานดีๆให้ใครอีกหลายคนด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะขอให้ทุกคนโชคดีและมีความสุขค่ะ